สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้อยู่ในป่ามังคุดอีกคือเก่าจ้ะ สิพามาจอบดอกมังคุด มีบอ พามาจอบดอกมังคุดจ้ะ จอบทุกเที่ยเลยจ้ะ ไปเบิ่งกันจ้ะ บ่สิมีคือบ่มี มีไปเนาะ แตกแล้วแตกแล้ว พอแล้วจ้ะ ปากนกแก้วของเรา มาแล้วจ้ะมาแล้ว พอแล้วเด้ มีอยู่เด้ล่ะจ้า มีให้ลุ้นอยู่เด้ล่ะจ้า อืมเอาเอาเอา ต้นนี้แอบออกว่ะ ของแท้ของแท้ ของแท้เด้อ ต้นนี้ออกแล้ว อ้าวของแท้ของแท้ ปากแดงแดง นี่กำลังเป็นตุ่มแล้วจ้ะ มีอีกไหมมีอีกไหม กำลังแตก โอ้อยู่ของเทิงพุ่น คือสิเดียวบ่เห็นดอก อ่านี่เด้อีกดอกหนึ่ง อยู่กิ่งเดียวกัน นี่มันหยังเนี่ย กำลังแตกกำลังแตก อืมกิ่งนี่ กลมละ ดอกล้นละ มีลูกงามเลย ไข่แน่ไข่แน่ไข่แน่ ไคแน่ไคแน่ไคแน่ อืมมีอยู่ตัวละเนาะ มีอยู่ตัวละเนาะ โอ้ย พอแล้วพอแล้ว มีอีกบ่มีอีกบ่ เกิดจั่งซั้นก็ออกเป็น อืม ไคแน่ไคแน่ อยู่ข้างล่างเลยเดะ เริ่มออกให้เห็นหลายขึ้นหลายขึ้นแล้ว อืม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  นี่ก็มี พู้นอยู่ข้างเทิงกิ่ง นั่นออกทุกกิ่งเลย งานั่นออกทุกกิ่งเลย อืม นั่นทันได้ออกเต็มที่แต่ว่าออกให้เห็นแล้วพี่น้อง อืม กิ่งต่ำต่ำ อืม ตามกันมาเด้อ อยู่ข้างเทิงก็มีอยู่ เห็นว่าก็ได้ ออกเป็นบางต้นจ้ะ ไปเราไปเบิ่งต้นนั้นก่อน ต้นนั้นก็ออกแล้วแต่ว่าออกข้างเทิง เบิ่งมาเมื่อวานนี้ ใบอ่อนแตกอีกแล้ว โอ้ยเหลียวบ่เห็นดอก ทั้งที่ต้นที่ว่าออกใบ อืมใบ อืมของผู้ใดออกแน่เนาะ คือกันบ่เนาะ นี่อันนี้ดอก มันออกดอกกับใบผสมกัน นี่ดอก นี่ดอก นี่ดอกจ้ะ โอ้ยเหลียวไปเห็นนะ นี่อุ่นนะ อันนี้ใบ ใบมันกลายพันธุ์ มันกลายพันธุ์เป็นใบ อันนี้ดอก ทั้งสี่ดอก กลายพันธุ์เป็นใบ อันนี้ก็ดอกจ้ะ นี่ก็ดอก อืมอันนี้กลายพันธุ์เป็นใบแล้วจ้ะ อันนี้ เบิ่งทรงสิเป็นดอกจักสิกลายพันธุ์บ่ บ่ทันได้ชัดเจน นี่เห็นแดงๆออกมาแล้ว กลายพันธุ์พี่น้องเอ้ย เนี่ยจักสิเป็นดอกหรือเป็นใบเนี่ย แดงๆเนี่ยแดงๆ โอ้ย นี่ เห็นบ่ อืม จะกลายพันธุ์เด้อ อันนี้ก็ดอกพร้อมใบคือกันจ้ะ ที่เคยให้พามาเบิ่งตอนแรก นี่ เป็นตุ่มแล้ว เป็นตุ่มแล้ว ความคืบหน้านะจ๊ะ อันนี้เริ่มออกมาแล้ว อันนี้กำลังบานแผลแจ้ อันนี้เป็นตุ่มแล้ว ไข่แน่อยู่จ้ะ โอ้ยเบิ่ง คุณเอาใบออกเต็มทางนี่ อ๋อกิ่งนั่นออก เห็นไหม ไปเบิ่งต่อ ต้นใดมีอีก ก็มีแล้วจ้ะ ยังมีอยู่ อันนี้ใบทันได้แตกแต่ว่ามีดอกแล้ว ใบเพิ่งเริ่มแตก อืม ดอกผสมใบคือเก่าแล้วจ้ะ พู้น สูงสูง ต้นนี้อะ เมื่อยอีกตามเคย ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้า ดูความคืบหน้าของมังคุด คลิปนี้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ